ก็สวัสดีครับผมออก็มานี้มาเล่น RL Craft นะครับก็จะมาเอาชีวิตรอดกันในค่ำคืนแรกแล้วผมก็จะมีครับพี่ซีดเอาไปใช้เลยพี่เบรกเกต
เออ เอา เออ เอาละพี่ซีเบรก
มันต้องบูทใหม่ไหน เอาละพี่ซีดเบรกเกต ตอนนี้เรามาอยู่กันใน RL Craft กันนะน้องๆ
บอกไม่รู้เรื่องเลย
นี่จนหมดว่า
โอ้ โดนลากไปไหมนะ
โดนเอาไปกินในทะเล ยี่โดนเอาความแมนเอาไปเด็กแล้ว
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยโดนลิกาไล่
เหี้ยช่วยกูด้วย
เดี๋ยวกูค้ามีดแป๊บ
โดนลิกาไล่
ไอ้เหี้ยกูมาแล้วมีดสั้น
มันระเบิดกูรัวๆเลยน้อง
วินเอามีดหลบได้หมด
และไอ้เหี้ยน้ำนี่ก็
หรือว่าผจญภัยหาหมู่บ้าน ไอ้เหี้ยนี่มันเกิดต่อหน้ากูเลย
แล้ว ระหว่างอยู่ตรงนี้กับอยู่หมู่บ้านอันไหน ไอ้เหี้ย
ตัวอะไร
เดี๋ยว
ทำไมเสียงมันเป็นอย่างนี้
ต้น
โอ้
มันเปลี่ยนจากห่อเป็นห่อ
ทอมมี่
เออเอ้ยทำไม
What the fuck
ไอ้
ไม่มีอะไรเลย
มันกดเสาได้
เต่าเหี้ยตัวเหี้ยอะไรไม่รู้อุ้ยขนลุก
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
ตัวเหี้ยไม่รู้เหี้ย
เหี้ยเหี้ย
ตัวพี่
เหมือนในนั้นอ่ะคอม
หมา
ฮะ
เหี้ยเร็ว
นรกไอ้เหี้ย
ตัวคอม
เกิน
หวาน
หมานรก
ไอสัตว์มาตามมาด้วยตามมาด้วยกูเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยมึงตีกูทำ
เรียบร้อยโดนเอาจับไปแดก
ไอ้เหี้ยโดนไอ้เหี้ยโดนอ๋อ
ขวดนี่แรงกว่าเตรียมมือไหม
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ my fucking god ผีหลอกวิญญาณหลอน
พีตาโบ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ไอ้มิกจะแม่ดับ ปิวเลยไอ้เหี้ย
แค่นี้เองเนี่ย
สัตว์ ตาย
เอ้ย
หายไปเลยไอ้เหี้ยดาบ
ไปอยู่ฟิตดีกว่าปลอดภัย
เหี้ยอะไรอีกเนี่ย
ไป ปลอดภัยที่อะไรลอยไปเป็นฟ้าเลย
ไอ้สัตว์